ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Tern นะคะ ตัว Tern สเปคสูง เพื่อนๆจะเห็น Tern นะคะ เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะคะ เป็นสีเทานะคะ เล่นลาย paint สีเหลืองนะคะ เป็นรุ่น Link N8 Link N8 ตัวนี้เป็นสเปคสูงนะคะ ปั่นดีมากๆ คุณสมบัติของ Tern จากที่ลูกค้าคอมเมนต์คือ เบา นุ่ม พุ่ง เร็ว ยังคอนเซปต์นี้นี่คือ Tern นี้คือ Tern N8 น้ำหนักก็ไม่หนักเฉลี่ย 12 กิโลกรัมนะคะเพื่อนๆ ผู้หญิงปั่นได้ โดยเฉพาะคุณผู้ชายปั่นแล้วชอบมาก เพราะว่านุ่มนวล อีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกสีที่ให้เลือก รุ่นเดียวกันค่ะ Tern Link N8 สีดำตัดสีส้มนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียม ทั้งสองคันเป็นเกียร์ SRAM นะคะ 8 speed และตัวนี้นะคะ Tern อีกคันที่เราได้มาก็จะเป็นตัวรุ่นใหม่ปีใหม่แล้วนะคะ จะเป็นตัว Tern นะคะLink A7 นี่ชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะคะ Link A7 เฟรมอลูมิเนียม เฉลี่ยน้ำหนัก 12 กิโลกรัม เกียร์ 7 speed ที่สำคัญคอปรับระดับได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ปั่นดีมาก ท่านที่มีความสูงมากกว่า 160 ขึ้นไป แนะนำคันนี้ค่ะ แล้วใหม่ๆกิ๊บๆเลย แล้วเป็นปีใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือ Tern Link A7 ถัดมาวันนี้ของที่เราเข้ามาเราได้ เขาเรียกขาไก่ ที่พี่เซียนจะเรียกขาด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสองขาคู่ตะเกียบแบบนี้ ที่พี่เซียนเขาจะเรียกขาไก่ เราได้เป็นของแบรนด์ PEUGEOT มา PEUGEOT ขาไก่รุ่นอะไรคะ รุ่นแปซิฟิกดูด้านนี้ค่ะ รุ่นแปซิฟิกนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นล้อ 18 ขาไก่จะเป็นล้อ 18 ส่วนใหญ่นะคะ เป็นปลายเปิดนี่ค่ะเพื่อน ตรงนี้เขาเรียกปลายเปิดนะคะ เนี่ยปลายเปิดจะเปิดแบบนี้นะคะ บอกเลยว่า 3 คันที่กำลังนำเสนอเนี่ย สภาพดูด้วยตาเนี่ยใหม่มากนะคะกริบมาก ถ้าเพื่อนๆที่อยากเห็นคันจริงให้มาที่ร้าน K-Bike168 อยู่เส้นเลียบคลอง 3 จังหวัดปทุมธานีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นขาไก่นะคะ PEUGEOT เช่นกันสีน้ำเงิน แต่ตัวนี้พิเศษตรงที่ ปลายปิดนะคะเพื่อน ปลายปิดราคาจะดีนะคะ ราคาสูงหน่อยราคาดี ควรจะต้องเก็บไว้นะคะ ซื้อแล้วเก็บซื้อปั่นโชว์นะคะ เก็บไว้ราคาขึ้น และตัวคันสุดท้ายที่เราได้มาโหสีเหมือนลูกกวาดเลยนะ เหลืองน้ำเงินแล้วก็ฟ้าพาสเทลแบบนี้นะคะ เป็นขาไก่เปอร์โยรุ่นแปซิฟิก ดูซะก่อน ตัวนี้ปลายปิดนะจ๊ะเพื่อนๆ สีสันสวยงามมากๆ จริงๆแล้วหลายท่านไม่รู้จักขาไก่ว่ามันเป็นยังไง ดูด้านนี้ค่ะ ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีตัวสปริงนะคะ support ด้านหน้า เวลาเราปั่นเนี่ยตัวนี้เห็นไหมคะ มันจะแบบว่า support บางท่านลูกค้าจะมาคอมเมนต์ให้ฟังว่าคุณเนยเขาเนี่ยปั่นแล้วเขารู้สึกว่า support ช่วงบ่าได้ดีกับลูกค้าผู้หญิงเลยนะ แล้วส่วนตรงด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นแท่นยางยูรีเทนที่ถูกวางในห้องเครื่องของรถยนต์เนี่ย support ด้านหลังด้วยนะคะ ตัวนี้วิธีการพับเนี่ยก็จะพับล้อหน้าเนี่ยม้วนเข้าไปข้างใน ล้อหลังก็ม้วนกลับเข้าไปข้างในเหมือนสระไอไม้ม้วนเลยนะคะ นี่คือเปอร์โยขาไก่ค่ะ พิจารณาได้เลยนะคะ